สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับ เจอกันกับผมในวันนี้รู้สึกว่าลมแรงเหลือเกินนะฮะเนี่ยใบไม้ใบอะไรข้างๆ ผมด้านหน้าด้านหลังเนี่ย พัดนะครับเสียงคงจะดังเข้าไมค์นะฮะถ้ามันรบกวนเกินไปก็ขออภัยด้วยผมไม่มั่นใจว่าน้องฝนจะมาทักทายผมหรือเปล่าภูเขาฝั่งนู้นเริ่มที่จะครึ้มๆกันมาแล้วเนาะ ทุกคนครับวันนี้เป็นวัน shakedown test วันสุดท้าย นะฮะดังนั้นเราจะเจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์รอบที่ 2 ครับประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับจะพยายามไม่ให้ดึกเหมือนเมื่อคืนนี้นะฮะจะมาสรุปซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับใน shakedown test แว่วๆมาว่าเปโดร อคอสตาเร็วกว่าใครนะครับในตลอดทั้งวันแต่เจ้าตัวก็ไปพลาดล้มนะครับแต่นักแข่งโอเคดีผมจั่วหัวเป็นน้ำจิ้มเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยเจอกันแต่ในคลิปช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับในคลิปนี้เราจะพูดถึง World Superbike นะครับ World Superbike นั้นมีการกำหนดนะครับออกมาแล้วว่าจำนวนรอบของเครื่องยนต์ของรถแข่งทั้ง 5 ค่ายผู้ผลิตเนี่ยออกมาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างซึ่งมันก็เป็นไปตามกฎกติกานะครับเขาจะมีกฎกติการองรับไว้อยู่นะฮะว่า ออกมาเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะปล่อยเป็นตามอำเภอใจนะฮะแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็คงบางคนคงจะเกิดข้อสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากันนะครับทำไมมีค่ายที่สูงสุดค่ายที่น้อยสุดนะฮะเดี๋ยวไล่เรียงก่อนนะฮะว่า 5 ค่ายผู้ผลิตเนี่ยก็มี Ducati นะครับก็ใช้ตัวแข่งเป็น Ducati Panigale V4R นะฮะแล้วก็ มี Yamaha YZF R1 นะครับหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็น R1M ไม่ใช่นะครับเป็น YZF R1 เฉยๆครับถ้าเป็นรถ production มันก็จะออกคันสีน้ำเงินล้วนหรือว่าคันสีดำล้วนนะครับหมายถึงว่าที่มีวางขายตามบ้านเราเนี่ยนะ ในส่วนของทาง BMW นั้นใช้นะครับ BMW M1000 WR ครับ แล้วก็ในส่วนของ kawasaki ใช้ kawasaki ZX10 WR แล้วก็ส่วนของ Honda นั้นใช้ Honda CBR 1000 WR R หรือว่า Triple R ครับ นี่ก็คือเป็น 5 ค่ายผู้ผลิตนะครับโดยกำหนดออกมาแล้วนะครับค่ายที่เรียกว่าสูงที่สุดรอบนะ ก็คือ Ducati Panigale V4R เนี่ย 16,100 รอบต่อนาทีโอ้โหนะครับสูงกว่าใครเลยนะฮะแล้วก็รองลงมาก็คือ BMW 15,600 รอบต่อนาที รองลงมาก็เป็น Honda 15,500 รอบต่อนาที แล้วก็ต่อมาก็เป็น Yamaha 15,200 รอบต่อนาที แล้วก็ค่ายที่มีรอบนะฮะน้อยที่สุดเลยนะครับต่ำกว่าคนอื่นเขาก็คือ kawasaki ครับ ก็คือมี 15,100 รอบต่อนาที เหตุใดมันถึงเป็นเช่นนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดกติกาเลยเหรอก็เดี๋ยวยกตรงนี้มาอ้างอิงให้เห็นดูนะครับแต่สังเกตดูว่า เขาจะกำหนดมาตรฐานลงมาแล้วนะฮะว่ารถแต่ละค่าย <coughs> ซึ่ง ในปีนี้ล่าสุดเนี่ยมีอยู่5ค่ายผู้ผลิตเนี่ย ก็ห้ามเกินนี้ ดังนั้น ถ้าเกินนี้ก็คือจะต้องโดนตัดโดนลดรอบแต่ ในอดีตที่ผ่านมาแม้จะถูกกติกาอยู่แต่ก็มีการปรับการลดรอบนะครับในระหว่างฤดูกาลนั่นก็คืออาจจะมีกรณีที่ว่าเอ๊ะทำไม มันได้เปรียบเสียเปรียบกันเยอะจังอะ ทำไมถ้าค่ายนี้รถแข่งทีมนี้ทำไมมันแรงมันเร็ว ศักยภาพมันสู้กันไม่ได้เลยกับคนอื่นเขาอาจจะถูกพิจารณาให้ปรับลดรอบ หรือ ค่ายนี้ทำไมมันไม่แรงขึ้นเลยนะฮะมันจะมีทางช่วยเหลือยังไงเขาบ้างอ่ะทำไมมันเสียเปรียบคนอื่นแข่งยังไงก็ไม่ติดฝุ่นกับเขาสักทีนึงนะครับอาจจะถูกปรับเพิ่มรอบเครื่องยนต์ขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กติกาใหม่ที่มาใช้ในปีนี้เนี่ยนะฮะก็คือเขาจะไม่อนุญาตให้ไม่เพิ่ม หรือว่าลดในระหว่างฤดูกาล ถ้าแข่งขันเปิดฤดูกาลแบบนี้จะเปิดฤดูกาลช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยนะครับอีกประมาณ3สัปดาห์ก็สนามแรกที่ ออสเตรเลียนะครับฟิลิปไอแลนด์เนี่ย ถ้าแข่งปุ๊บโอเคคุณจะต้องแข่งให้จบนู่นนะครับเดือนพฤศจิกายนจบแล้วจบเลยนะครับคุณไม่มีโอกาสได้ทำอะไรนะฮะหมายถึงว่าถ้าคุณจะปรับแต่งจากอะไรเนี่ยนอกจากว่ามันจะมีกฎสัมปทานพิเศษอะไรสักอย่างที่เป็นเฉพาะกิจจริงๆเข้ามาผมอาจจะพูดแบบตะโกนตะโกนหน่อยนะฮะเพราะผมจะต้องสู้กับเสียงลมนี่อยู่ข้างนอก แล้วก็นะครับ <coughs> หมายความว่าถ้าเป็นในแบบนี้3สัปดาห์ที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะมีค่ายใดค่ายหนึ่งถูกปรับถูกลดอะไรยังไงไหม นะครับเพื่อนๆสงสัยพี่ปุ้ยครับ Ducati เนี่ยมันเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องก็เลยอะทำไมไม่ปรับรถเขาหน่อย ก็มันก็อยู่ในกติกาอยู่นะครับในส่วนหนึ่งแต่จะถูกปรับลดหรือไม่อย่างไรหรือจะไปเพิ่มให้ค่ายนู้นค่ายนี้หรือไม่อย่างไรเนี่ย ประมาณ3สัปดาห์ก็คงจะได้รู้กันนะครับ แต่นะครับบางคนอาจจะบอกว่าทำไมต้องไปทำให้มันยากทำไมต้องไปปรับให้มันเสียความรู้สึกอ่ะ ทำไมไม่เซ็ตมาตอนแรกเลยโอเค 15,000 ก็ 15,000 เท่ากัน 16,000 ก็ 16,000 เท่ากันมันไม่แฟร์กว่าเหรอ พูดง่ายๆนะฮะแต่ทำมันยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เจ้ารถแข่ง5ค่ายผู้ผลิตเนี่ย มันไม่ใช่รถแข่ง prototype ไม่ใช่รถสูตรเหมือนกับ MotoGP ดังนั้นมันเลยควบคุมเรื่องนี้ยากถ้าเป็นรถ prototype ที่มาจากโรงงานนะครับที่ผลิตมาเพื่อแข่งโดยเฉพาะเหมือน MotoGP เนี่ย อันนี้มันทำได้ควบคุมได้อย่างเช่นใน MotoGP ก็อาจจะกำหนดว่าโอเคเครื่องยนต์ของพวกคุณเนี่ย สามารถที่จะทำได้คือ ห้ามเกิน280แรงม้านะอะไรผมยกตัวอย่างขึ้นมาสมมุตินะ ห้ามเกินนี้ เดี๋ยวค่ายนี้อาจจะทำได้275ค่ายนี้อาจจะทำได้270ค่ายนี้อาจจะทำ250ค่ายนี้อาจจะทำไปได้280แต่มันอยู่ที่ว่า พวกคุณเนี่ยก็ไปจูนเอาแล้วกันว่ารถแข่งของพวกคุณจะเอาแรงม้าทั้งหมดเนี่ยที่กำหนดมาแล้วเนี่ย ลงไปพื้นเท่าไหร่โดยผ่าน ECU กลางซึ่ง ได้เหมือนกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบฮะ ECU กลางก็คือ ECU ตัวเดียวกันไปปรับไปจูนของใครของมัน ดังนั้นใน280ที่ว่ามาเนี่ยมันจะมีบางค่ายนะครับที่เอา280เนี่ยมาลงพื้นมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ มีบางค่ายอาจจะเอามาลงได้ไม่หมดก็เสียเปรียบก็ว่ากันไปนั่นก็คือมันก็คุมได้ง่าย แต่ใน World Superbike เขาเอารถที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมา ดังนั้นแน่นอนนะครับว่ามันเป็น 1,000 ซีซีเหมือนกันแต่ แรงม้ามันก็ไม่เท่ากันแรงบิดมันก็ไม่เท่ากันรูปร่างรูปทรงอะไรต่างๆมันไม่เท่ากัน คิดขำๆเลยนะ สมมติว่า เอา Ducati ทำไมมันสูงกว่าใครเพื่อนเอาราคามันก็สูงฮะ ราคาผมไม่เอาไม่คุยถึงราคาในไทยนะราคาในต่างประเทศเนี่ยประมาณละเกือบล้านหก ล้านหกล้านเจ็ดตีไว้ประมาณนั้นนะฮะ มันสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ถึงล้าน ทั้งมาในแบบนี้เนี่ย นั่นก็หมายความว่าคุณจ่ายเงินเรียกว่าเกือบ2 ล้านเนี่ย เพื่อที่จะได้ครอบครองรถที่ มันก็ต้องมีรอบเครื่องยนต์มีพละกำลังมีแรงม้ามีวัตถุดิบมีอะไรต่างๆที่มันเหนือกว่ารถราคา 7-8 แสนสิ ถูกไหมครับเพราะคุณจ่ายหนักจ่ายเยอะเนี่ย อันนี้ มันก็ ต้องมีอะไรที่มันสูงกว่าดังนั้นจะไปบอกว่าเอ้าคุณถ้าอยาก Ducati ไม่อยากถูกกล่าวหาว่าใน World Superbike เนี่ยไปเอาเปรียบเขา ก็ปานิกาเล่ V4R คุณทำมาเป็น 15,000 รอบต่อนาทีดิ เอาแล้วทำมาแบบนี้ลูกค้าเขาก็หนีหมดดิลูกค้าเขาก็หายหมดดิ เห็นไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องให้เข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับว่า มันไม่เท่ากันต่อให้จะเป็นรถยุโรปก็ไม่เท่ากันนะครับ ในตัวพันนี่นะ มันจำนวนรอบจำนวนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีดิฟกันอยู่จะ200รอบต่อนาที300 500รอบต่อนาทีก็ว่ากันไป ด้วยองค์ประกอบด้วยอะไรใช่ไหม ดังนั้นตกประเด็นนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่า มันมาจากรถ production มันเลยควบคุมยากควบคุมลำบาก นะฮะอยู่ๆ คุณจะมาผลิตเองคือจุดประสงค์เขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อแข่งนะฮะ แต่การแข่งเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอาไปต่อยอดเฉยๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจคำว่ารถ production ก็คือรถที่ถูกใช้งานทั่วไปตามท้องถนนสาธารณะเปิดให้ซื้อขายได้อย่างเสรี แต่รถ prototype ก็คือรถที่เป็นรถสูตรก็อย่างเช่นรถฟอร์มูล่าวันรถ MotoGP อย่างเงี้ยอันนี้เอามาวางขายไม่ได้เอามาวิ่งท้องถนนทั่วๆไปไม่ได้ กฎกติกาไม่อนุญาตตรงนั้น มันก็เลยควบคุมได้ง่ายใช่ไหมล่ะ ก็ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของรอบเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับอย่างที่ผมบอกไป3สัปดาห์ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ Ducati จะยังคงอยู่ในรอบนี้หรือไม่หรือว่าจะมีใครประท้วงใครมีอะไรยังไงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังว่า ใน World Superbike เนี่ยมันมี นักแข่งจำนวนแบบยังไงล่ะทีมนี้มากทีมนี้น้อยเหมือนกับ MotoGP ไหมมันก็มีอยู่ครับมีอยู่นะฮะแต่มันจะไม่ค่อยได้แบบว่าขาดลอยเหมือนกับ Ducati ใน MotoGP ก็ เอาเป็นถ้า Ducati เนี่ยเขาก็จะมีนักแข่งเขาจะมีทีมแข่งอยู่5ทีม แต่มีนักแข่งอยู่6คน ไม่ต้องงงนะครับก็คือ มันจะมีทีมที่เรียกว่ามีนักแข่งคนเดียวอย่างทีมโกลิเว่นอย่างเงี้ยก็มีเอียโนเน่คนเดียวอย่างเงี้ยโมโตคอซ่าก็มีคนเดียวอย่างเงี้ย นะครับบาร์นี่มีคนเดียวอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็จะมีทีมโรงงานนะครับมีทีมโรงงานมีอยู่2คน มีอยู่4ทีมขออภัยนะครับไม่ใช่5ทีม มีอยู่2 4ทีมแล้วก็แบ่งเป็นนักแข่ง6คนก็มีแค่ทีมโรงงานครับที่มี2คนนอกนั้นก็จะมีกระจายอยู่เป็นทีมละคนไป อย่าง Yamaha ก็มีเยอะครับมีอยู่4ทีมเหมือนกัน Yamaha เนี่ยนะก็คือมี ทีมหลักก็คือทีมโรงงานทีมพาต้าเนี่ยก็2คนแล้วก็ทีมรองนะครับอย่าง <coughs> ทีมรองก็จะมีของเรมี่การ์ดเนอร์กับของ โดมินิกเอเกเตอร์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นทีม GYT อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีทีมย่อยออกไปอีก2ทีมอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็น4ทีม อย่าง kawasaki อย่างเงี้ยก็จะมีอยู่2ทีมนะฮะก็คือทีมโรงงาน นะครับของทางอเล็กซ์โลแล้วก็ เอ็กเซบาซานี่แล้วก็จะมีทีมปักเชติ เรซิ่งอันนี้ของตีโต้ระบัดคนเดียวเห็นไหมก็ kawasaki ก็จะมีนักแข่งแค่3คนน้อยสุดแต่มั้งผมว่าน่าจะน้อยสุด ทีม BMW ก็มี2ทีมนะครับมีทีมหลักทีมรองทีมหลักก็จะเป็นท็อปลาร์รัสกาลิโอกลูแล้วก็ หมายเลข60ไมเคิลฟาเดอร์มาร์ค แล้วก็ทีมรองก็จะมีสกอตเรดดิ้งแล้วก็การ์เรเกอร์รอบ เห็นไหมฮะ มีทีมไหนที่ยังไม่แล้วอ๋อ Honda ก็จะมี2ทีมนะฮะ แต่จะมีนักแข่ง4คน2ทีมก็ทีมหลักก็คือเป็นอีเก้เรโคน่านะครับแล้วก็ชาวิวีเฮนะครับแล้วก็ทีมรองก็จะผมจำชื่อไม่ได้ครับเป็นนักแข่งอินโดแหละคนหนึ่งนะฮะนักแข่งมาเลเซียคนหนึ่งแล้วก็นักแข่งอังกฤษอีกคนหนึ่ง สรุปก็คือ Yamaha กับ Ducati เนี่ยมีทีมเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามี4ทีมมีนักแข่ง6คนนะฮะ Yamaha กับ Ducati แล้วก็ kawasaki เป็นนักแข่งเป็นทีมที่มีนักแข่งน้อยที่สุด มี2ทีมมี3คนนักแข่ง เนี่ยครับ เป็นยังไงรู้สึกว่ามันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับสำหรับ World Superbike มันก็มีกฎกติกาเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่เหมือนกันในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของอะไรต่างๆมากมายก่ายกองในเรื่องของขนาด ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในเรื่องของ การตรวจสอบงบประมาณเพราะว่ากติกาเขาใช้วิธีการ3สนามตรวจครั้งหนึ่งแต่กฎใหม่รู้สึกว่าจะเป็น2สนามตรวจครั้งหนึ่งหมายความว่า เขาเอารถ production มาแข่งก็จริงแต่เขาจะกำหนดรายการมาว่า Swing arm แต่งได้เท่าไหร่แผงคอแต่งได้เท่าไหร่วงล้อแต่งได้เท่าไหร่ คุณจะต้องเอาเอกสารเอาอินวอยเอาบิลเอาร้านเอาอะไรต่างๆนะครับที่เขาต้องการนี่นะฮะมายืนยันจะมีทีมงานไปตรวจสอบว่าโอเคทีม kawasaki เนี่ยใช้จ่ายค่า swing arm ไป 300,000 โอเคนะอยู่ใน กฎระเบียบอยู่ไม่ผิดอะไรอย่างนี้อ้าวทีม Yamaha นะครับทำวงล้อไป 200,000 อย่างเงี้ยโอเคถูกต้องเป็นไปตามกฎไม่ได้เกินงบ ก็จะเซ็นอนุมัติผ่านไปประมาณนี้นะครับโอเคเอานะครับใครที่ จะสงสัยอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะครับรายการนี้ผมอยากให้ทุกคนเปิดใจดูกันเยอะๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น line up นักแข่งที่สลับสวิงกันไปนะครับแล้วก็มีนักแข่งที่สร้างส่วนต่างได้นะครับที่น่าสนใจนะฮะในการทดสอบการ test ที่ผ่านมารวมทั้งแชมป์เก่าอัลวาโร บาติสตาที่ร่างกายรู้สึกจะไม่ 100% มีอาการบาดเจ็บเรื้อรัง มีผลกับความฟิตแล้วก็ กติกาต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เรียกว่า คนที่ตัวเล็กคนที่เบาสุดเนี่ยจะเสียเปรียบกฎกติกานี้อย่างเลี่ยงไม่ได้เสียเปรียบเยอะๆเลยแล้วบาติสตาคือนักแข่งที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้โดยตรงเลยทำให้ผลการทดสอบผลการ test ที่ผ่านมาดูเหมือนไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นู่นนะครับอันดับที่ 15 16 ไปนู่นนะฮะดังนั้นก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างย้ำนะครับเพื่อนทุกคนครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับมาเจอกับผมใน การคุยเรื่องราวของ shakedown test วันสุดท้ายตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะตอนนี้ 4 โมงเย็นพอดีนะครับไม่แน่ใจว่าที่มาเลเซียฝนตกหรือเปล่าถ้าไม่ตกเนี่ยแสดงว่านับจากนี้ไปจะเหลือการ test อีก 1 ชั่วโมง นะครับมันจะเสร็จสิ้นประมาณ 17:15 น.ในเวลาในบ้านเรานะมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะมีความคืบหน้าจะอัปเดต aero ของทีมไหนค่ายไหนแจ๋วสุดเจ๋งสุดอย่างไรตัวเลขเวลาเมื่อวานนี่ 158.2 เนี่ยจะถูกขยับลงมาเท่าไหร่กันบ้างคืนนี้เจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนนะครับ